เอปีงึงปีงึงอึงใครตาแ่บเป็นตาแบอึงอึงดาเดอร์ฮอตดาเดอร์ปีงไกลหน้าโปงไปไปเบิงปีงไก่ว้าวปีงไกลปีไกลโตทนา่นี่ แปดซีบเหรอกดนคณะซ้ำกันไหมวันนี้รคคาเดียวทีตจะหน่อยคู่แค้นหาเอาซ้ำโตจีดสิบจีดซิบอะไรตัวหนึ่งจี้ดสิบหาคานเรารู้นันนีุ่้นตัวนี้เราจะชงอันเอาเอาใส่ถงตาเด ปีนไกลหน้าโปงแข้งสารวันริีนไกลซุบแซบกขปีมันจะใส่แลยจะแซบไปเลยนี่เดี๋ยวจรนงอหน่อยเจ้าพ่อ อันนี้เป็นเราต้มเมืองโคง้งเนาะทุกหนึ่งหาสิบพลาหาสิบพลากีบอันนี้ยย่ปีอื่นปีอื่นอื่นไท เปตาเซลบอือ่นๆลูกไงได้ไงเนี่ยลูกไงทูกไงแซนซ่านี่มีขนม กะดาษนี่หาฟันเข้าโคบขาหายแล้ววะใ้วฟนได้นีเสียบง่ายง่าย แซ่บหอมหอมใครดี่กินปันปันขาาวชิโน่